เคล็ดลับเลี้ยงกิ่งข้างให้ใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้นครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแชร์เคล็ดลับการเลี้ยงกิ่งข้างตั้งแต่เริ่มต้นเราก็มี อุปกรณ์เรามีสายไฟครับมีกรรไกรตัดกิ่งครับก่อนที่เราจะเลี้ยงนี่นะครับกิ่งข้างวันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาในคลิปนี้ก็คือผมได้ตัดยอดของเขามาแล้ว1 เดือนครับขนุนเมื่อความสูงของเราประมาณ2 เมตรขึ้นไป เราจะเริ่มตัดยอดเพื่อให้กำลังยอดมันหมดไปมาเลี้ยงกิ่งข้างนะครับแต่เมื่อเราเลี้ยงกิ่งข้างแล้วกิ่งข้างของเราไม่เป็นไปตามที่เราต้องการครับกิ่งข้างของเราก็พอเราตัดยอดไปกิ่งข้างก็มันก็จะเริ่มแทงขึ้นไปเป็นฟ้าอีกเราต้องมาทำวิธีนี้คือการแต่งครับทุกคนแต่งและดัดครับเพื่อจะเลี้ยงกิ่งข้างให้มันใหญ่เพื่อให้ทันกับโคนครับเมื่อกิ่งข้างกับโคนใหญ่เท่ากันแล้วการติดผลผลิตมันจะเท่ากันและมี มันสมส่วนกันครับเราก็จะมาแต่งกิ่งแขนงกิ่งเล็กนะครับออกให้หมดเลยก็ตามโคนครับแล้วเราก็มาดูว่าเราจะไว้กิ่งไหนครับเราก็จะเลือกกิ่งนะเลือกวิธีการเทคนิคการเลือกกิ่งง่ายๆคือเลือกกิ่งที่มันใหญ่มีกิ่งที่มันพุ่งเราก็เลือกกิ่งนั้นไว้และตำแหน่งกิ่งที่เราไว้เราก็จะไว้กิ่งชั้นทุก เราจะไว้2ชั้นก็ชั้นให้มันชนกันแล้วก็เลือกกิ่งที่มันเหมาะสมกันไว้สัก2ชั้น3ชั้นก็แล้วแต่แล้วก็ถามว่าเยอะว่าจะไว้ได้สักกี่กิ่งครับประมาณสัก8กิ่งนะครับกำลังดีครับ8กิ่งนะครับถึง10กิ่ง นะครับแต่ว่าการให้ผลผลิตที่ดีๆเลยนะครับคือ4กิ่งดีมากเลยแต่ว่าที่เราไว้มากกว่านั้นคือไว้เพื่อสะสมอาหารนะ เมื่อเราไว้ขนุนครับได้ตามกิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับปัญหาคือเวลาเราตัดยอดแล้วกิ่งข้างของเราเนี่ยมันจะแทงขึ้นฟ้านะครับเราก็ต้องมาโน้มครับโน้มลงมาเพื่อว่า ไม่ให้เขาขึ้นฟ้าให้เขาออกข้างเพื่อว่ากำลังเวลาอาหารมันดูขึ้นมาแล้วเขาก็จะมาเลี้ยงกิ่งข้างครับกิ่งข้างมันก็จะเบ่งแขนเบ่งกำลังให้ใหญ่ถ้าเกิดเราไม่ดัดลงมามันก็จะ ยอดมันจะเด้งขึ้นฟ้ามันก็พากันแตกยอดพุ่งขึ้นฟ้าอย่างเดียวคือแทงยอดอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดดัดลงตรงนี้มันกำลังของมันก็จะมาเบ่งแขนเบ่งกิ่งให้มันอ้วนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้เสมอกับลำต้นพอเสมอกับลำต้นแล้วเราเลี้ยงไปอีก2ปีใช่ไหมเลี้ยง2ปีขนุนของเราก็จะมีแขนที่ใหญ่แขนที่สวยเท่ากับลำต้นพอถึงขนาด3ปีขึ้นเราไว้ลูกนะขนุนของเราก็จะไว้ที่แขนได้ไว้ที่ลำต้นได้สารแล้วก็ทำต้นเตี้ยได้ครับทุกคนขนุนที่มีความสูงที่จะต้องทำต้นเตี้ยนะครับหรือขนุนกลาง ไว้กิ่งข้างก็มีเพชรราชาแดงสุริยาครับทวาย นะส่วนทองประเสริฐหรือทองมาเลนะหลักๆแล้วหนุน2สายพันธุ์เนี่ยเป็นขนุนที่ว่าเป็นต้นเตี้ยครับต้นเตี้ยหมายความว่าพอตัดยอดปุ๊บเขาก็ออกกิ่งข้างเขาก็จะ ทรงพุ่มไม่สูงเขาก็อยู่ประมาณแค่4 เมตรแต่ถ้าแดงกับเพชรราชาเนี่ยโหทุกคนจะบอกคำเดียวว่ามันไปอย่างมันแทงขึ้นฟ้าอย่างเดียว ต้องเอาใช้บันไดปีนขึ้นเก็บครับทุกคนเราเลยต้องมาทำพิธีนี้คือการมาสร้างกิ่งข้างให้มันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเขาก็จะไม่ไปสูงครับทุกคนนะ กิ่งข้างแบบนี้ผมทำในคลิปนี้ก็คือทำ2ชั้นนะชั้นละ2กิ่งนะฮะ2กิ่ง2กิ่ง3กิ่งก็เป็น6กิ่งนะครับคือแล้วไว้กิ่งไม่ตกไม่ให้มันตรงกันพอเวลาลูกมันห้อยก็จะไม่ตรงกันขนุนนี่ลูกมันใหญ่ครับทุกคน เนี่ยกำลังดีความสูงของเราถ้าเราไว้สูงสุดยอดให้อยู่สัก4 เมตรเนี่ยก็เราก็เก็บง่ายสบายครับทุกคนก็ลองไปทำดูเทคนิคทำขนุน เลี้ยงกิ่งข้างให้ใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนที่เราจะเลี้ยงก็ตัดยอดก่อนตัดยอดเสร็จเราก็มาดูกำลังว่า กิ่งข้างของเราแขนของเราเนี่ยไปตามที่เราต้องการไหมไม่ไปเราก็มาแต่งออกแล้วก็มาเลือกกิ่งหลักๆไว้พอเลือกกิ่งหลักๆไว้ มันแทงขึ้นฟ้าเราก็โน้มแบบนี้ครับทุกคนโน้มแบบนี้เลยโน้มแบบนี้เลยครับทุกคนโน้มไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแทงขึ้นฟ้าอีกเราก็ค่อยโน้มค่อยเลี้ยงไปค่อยสะสมอาหารไปแล้วเขาจะเบ่งอันไหนที่ยอดขึ้นแทงขึ้นฟ้าแล้วก็แต่งออกตัดออกแล้วก็จะทำให้กิ่งของเขาใหญ่ กิ่งที่เราต้องการไว้ใหญ่และลูกของเขาก็จะติดตั้งแต่ลำต้นติดตามแขนที่เราไว้เนี่ยแล้วเราก็ทำงานง่ายดูแลง่ายสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดพื้นที่แคบและป้องกันลมพายุ จำกัดความสูงนะทุกคนก็สามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยคือการเลี้ยงแขนตั้งแต่เริ่มต้นครับถ้าเกิดเราทำตั้งแต่ตอนนี้เราจะได้เปรียบคือว่า ตอนคือไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากแล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือว่าเราเลี้ยงตรงนี้กิ่งมันจะเสมอกันตั้งแต่พอมันโตมันจะเสมอกันใหญ่พอกันลำต้นกับกิ่งแขนจะใหญ่การให้ผลิตมันจะดีและมั่นคงดีครับ แล้วมันก็เตี้ยด้วยที่แน่ๆทุกคนก็มาแชร์ประมาณนี้การเลี้ยงกิ่งข้างตั้งแต่เริ่มต้นฉบับสมบูรณ์ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน